โถ่เอ้ยแกก็หันไปทางอื่นสิวะ
พี่ผมจะมาบอกพี่ว่าตอนนี้คุณนกยูงเธอเข้ามาในห้องแล้วพี่
เฮ้ย แล้ว แกเข้ามาทำไมวะ
เธอเข้ามาเองเงียบๆฮะ ตอนนี้อยู่ในครัวแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เอ๊ะ
ครับ
เอ๊ะลืมลืมอะไรนะอาจว่าอาจลืมอะไรอย่างนึงเดี๋ยวนึกก่อนนะคะ
ลืมอะไรแล้วครับลืมอะไรลืมอะไร
ไม่รู้สิแต่ว่าต้องลืมแน่ๆเลยอะค่ะลืมอะไร
เอาก็นี่ไงครับนี่ไงกระเป๋ากระเป๋าคุณอาร์ตอยู่นี่
ลืม กระเป๋า
รองเท้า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 
รองเท้ามันมีอีกอะมันมีอีกอะ
รองเท้า ไม่มีไม่มีแล้วครับก็ผมก็เห็นอยู่แค่นี้ครับมันไม่มีอะไรแล้วครับ
หนึ่งสองสามมันมีอะไรอีกก็ไม่รู้ว่ามันมี
มันไม่มีแล้วถ้ามีผมก็เห็นแล้วอยู่ในนี้
มันมีอีก
พี่ เออเออเดี๋ยวผมออกไปครับคุณนกยูงครับเดี๋ยวว้าย
คะ
ครับครับ
โอ้ <laughs> ทำไมคุณรามินถึงเอาผ้าห่มมาห่มตัวแบบนี้ล่ะคะ
ก็ก็แหมคุณนกยูงครับผมเองก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยนะครับแหมคุณนกยูงก็โผล่เข้ามาซะก่อนยังโป๊ะๆอยู่เลย
อุ้ย งั้นนกยูงต้องขอโทษด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าคุณยังแต่งตัวไม่เสร็จ
ครับ ครับ
นกยูงเตรียมไก่แมลงโก้ไว้ด้วยนะคะ
อ๋อครับผมได้กลิ่นน้ำหอมอ๋อครับครับ
ค่ะ
น่าทานจริงๆเลยนะครับ
แล้วจะลองทานนี่ดูไหมคะ
โอ้ยัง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 แล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกินพร้อมไก่
อ๋อ
ออกไปครับเดี๋ยวออกไปครับ
เดี๋ยวออกออกไปทานข้างนอกนะคะ
ครับใช่ครับโอ้ยัง
ผมไปทำไก่ดีกว่า
ค่ะ
โป๊ะๆอยู่เลยครับ
นะครับ
ค่ะ <laughs> รีบมานะคะ
เสร็จแล้วครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คุณอัดกลับไปเดี๋ยวนี้เลยครับ <laughs> กลับไปเดี๋ยวนี้เลยครับครับ
อะไร จะให้กลับเหรอคะแล้วจะให้กลับไปได้ยังไงก็แฟนคุณอยู่ข้างนอกอ่ะ
ครับ
กลับไปก็ได้อะ
โอ้ยังยังยังครับ
อัดรีบกลับบ้าน
โอ้ยังยังเพิ่งกลับเลยครับแหมอยู่ต่ออีกนิดนึงก็ยังดีครับ
โอ้ โห ฟิล์มหมดแล้วฮะรูปสุดท้ายพอดีเลยอะ
แหมขอบคุณมากนะคะคุณเพที่มาถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับร้านของเราในวันนี้
เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้นะครับไปขยายใหญ่แล้วก็จะใส่กรอบติดไว้ที่หน้าร้านนี่แหละครับแล้วก็จะทำป้ายเขียนใต้ภาพไว้ว่าไข่มุกเอเชียแห่งเซนโทรเป้ครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ทั้ง
ครับ
คุณค่ะ
สองมากเลยนะคะที่มอบเครื่องเพชรชุดนี้ให้กับเพค่ะ
อ๋อยินดีอย่างยิ่งเลยครับยินดีอย่างยิ่งเลยของสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับก็ต้องคู่กับคนสวยๆอย่างนี้แหละครับเหมาะแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ขอเชิญคุณเพเข้าไปเลือกชมเพชรในร้านของเราได้ตามอัธยาศัยนะคะทุกชิ้นเราลดให้คุณเพครึ่งราคาเลยค่ะโดยเฉพาะ เชิญเลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญตามสบายเลยครับเชิญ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 เชิญ
ครึ่งราคาเลยนะคะพี่บอม
โอ้ แล้วจะรออะไรล่ะฮะ เข้าไปเลยฮะ ไปเลยฮะ
ค่ะ
เห็นเลยครับ
สวัสดีค่ะ สนใจเพชรแบบไหนดีคะ ทางร้านเรานะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นเพชรตามวันสำคัญนะคะ มีทั้งวันเกิด วันงานแต่งงาน แล้วก็งานแซยิดค่ะ สนใจแบบไหนดีคะ
เพชรวันตายอ่ะมีไหม
เข้าใจและคิดไป คิดว่าเธอไม่ดี ไม่เคยจะมองที่
คุณนกยูงครับ
ค่ะ
คุณนกยูงเนี่ย น่ารักจริง ๆ เลยนะครับ อุตส่าห์มาทำกับข้าวกลางวันให้ผมได้ทาน น่ารักจริง ๆ เลย
แหมก็นกยูงนะเป็นห่วงคุณนะคะรู้ว่าคุณนะถ่ายละครดึกๆว้าย อุ๊ย คุณคุณเป็นใครกันคะ
เออ <laughs> คือ คืออ๋อนี่คือน้องอัจจราครับ เป็นแฟนของอาคม
แฟนผม อ๋ออ๋อ ใช่ครับ แฟนผมเองครับ <laughs> ลุกครับ โอ้ยเป็นไงบ้างโอ้ย
ไม่ ไม่คิดว่าคุณอาคมมีแฟนแล้วเลยนะคะ
คือ <laughs> คืออาคมเขาอาคมก็เป็นคนขี้อายนะครับ <laughs> เขาจะไม่ค่อยยอมพูดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ <laughs>
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ผมเป็นคนขี้อายครับ เออคุณอัดครับ นี่คุณนกยูงแฟนของพี่รามินฮะ คุณนกยูงครับ นี่คุณอัจจราครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะคือพอดี แฟนอาจนะคะพี่คม เขาบอกให้อาจหน้ามาหาที่นี่อาจก็เลยมา
ใช่ครับ
เออแล้วทำไมเมื่อกี้ล้มไปอะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ คือ บังเอิญเมื่อกี้ผมจะมาเปิดประตูนะครับก็คือจะมาหาคุณอัดนะฮะ ถ้าคุณอัดเผอิญยืนพิงประตูใช่ไหมครับ <laughs> นะครับพอผมเปิดเธอก็หล่นลงไปอย่างที่เห็นนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ ก็คือเคาะเคาะแล้วก็ยืนแล้วก็ปุ๊บ
<laughs> อย่างนั้นเลยครับ เป็นไงครับ เจ็บบ้างไหมครับ
ไม่เจ็บเลยนิดหน่อยทนได้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งมาถึง
คงเจ็บนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเชิญรับประทานอาหารด้วยกันดีไหมคะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะกำลังหิวเลย
ผมว่าไม่ต้องดีกว่านะครับ
ทำไมพูด
เมื่อเมื่อ <laughs> เมื่อกี้อาคมเขาบอกกับผมไว้นะครับว่าจะพาคุณอาไปทานที่อื่น
ใช่ครับใช่ครับคือผมจะไปทานข้าวข้างนอกกับคุณอาจพอดีฮะ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับ
ทานข้างนอกด้วยกัน
ใช่ครับ
ได้
คุณยูครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พี่มีนครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะพี่
<laughs> ตามสบายตามสบาย ครับ
ค่ะ
รีบเลยฮะ
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ฮะ มีอะไรเหรอคะ
เออคือ คุณคือดาราหรือเปล่าคะเพราะว่านกยูงเนี่ยเคยเห็นคุณในโทรทัศน์นะคะ
โอ๊ย ตายจริงคุณนกยูงจำอาจได้ด้วยเหรอคะ หืมอาจก็เพิ่งจะเล่นหนังเล่นละครมาแค่สามสี่เรื่องเองนะคะ <laughs> ก็ เรื่องล่าสุดน่ะ
อืม
ที่เล่นกับผู้กองรามินไงคะ
เหรอคะ รู้เรื่องเลยนะคะ
คือผมว่ารีบไปดีกว่านะครับ ไปไป
ครับครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจอาจลืมของในห้องนี้อาจลืมจริงๆนะ
ไม่ลืมหรอกครับผมว่ารีบไปเลยฮะนะ
ครับครับ
เจอกันพี่
ได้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 ขับรถดีขับรถดีคม
ไม่ลืมนะครับ
ลืมตาเปล่าโอ้โหเล่นมุกเล่นมุก
เอ๊ะนี่คุณเพิ่งถ่ายหนังด้วยกันมาคุณมินเนี่ยเคยรู้จักคุณอาจมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
คือ คือเรา เข้าฉากละครด้วยกันนะครับ อ๋อแต่ว่า ผมเนี่ยเป็นพ่อสื่อพ่อชักให้อาคมกับคุณอาจาราได้รู้จักกันไงครับ
อืม แล้วเขาก็กลายเป็นแฟนกัน
อ่าใช่ครับเป็นแฟนกัน
แต่ว่าเพิ่งถ่ายเมื่อวานนี้แล้วเป็นแฟนกันมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะเออนกยูงว่า ผู้หญิงเราเนี่ยต้องใช้เวลาแต่
เออคือคุณนกยูงครับผมว่าผมนี่มันก็นี่มันก็เที่ยงแล้วนะครับเนี่ยผมรู้สึกหิวแล้วล่ะครับเดี๋ยวเรามากินไก่มะเร็งกันดีกว่านะครับ
นกยูงว่า อุ๊ยตายแล้ว
ครับ
มะเร็งค่ะมะเร็งเนี่ยไม่เพราะเลยนะคะเขาเรียกว่ามะเร็งโก้ค่ะ
เราจะเรียกว่า ไก่มะแรงโก้
ใช่แล้วค่ะ
ครับโอ้เดี๋ยวเราทานไก่มะแรงโก้กัน
เอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณอัจราเขาบอกว่าเขาลืมของไว้ที่นี่แสดงว่าเขาเคยมาที่นี่เหรอคะ หรือว่า
เออคุณนกยูงครับคุณนกยูงได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าครับ
อุ๊ย อุ๊ยจริงด้วยค่ะสงสัยจะเป็นกับข้าวของนกยูงเองละค่ะอุ๊ยขอโทษนะคะ
เอาเอาเอาไปดูดีกว่าครับไปดูดีกว่าครับ
ตายแล้ว ดีจังนะคะที่คุณเตือนไว้เนี่ย
เป็นไงฮะน้องเพ สวยไหม
สวยค่ะพี่ทอมสวยมากเลยค่ะนี่ราคาต้องหลายแสนแน่ๆเลยนะคะพี่ทอมฮะ
โอ้โห น้องเพฮะ คือ <coughs> พี่ทอมได้ยินมานะฮะเฉพาะที่แผงคอน้องเพเนี่ยเหยียบล้านนะ
เหยียบล้านเหรอคะ
คุณซูฉิวนี่จะต้อง รวยเป็นร้อยล้านแน่ๆเลยนะคะพี่ทอมะถึงได้มาแจกของเกือบล้านแบบเนี้ย
โอ้ ก็เพื่อนน้องเพคนสวยของพี่ทอมไหมฮะ เออคือพวกนี้ก็เพื่อนพี่ทอมทั้งนั้นเลยนะพี่ทอมเนี่ยนะคบคนระดับนี้ทั้งนั้นเลยเออถ้าเกิดว่าน้องเพอะ
อืม
สนิทสนมกับพี่ทอมมากกว่านี้นะ พี่ทอมเนี่ยจะแนะนำให้น้องเพรู้จักคนในระดับ millionaire เลยนะ
อืม
อย่างพวกอืมสจสส สวอตรรมตมรวสกสสห เยอะแยะฮะ
แหม พี่ทอมฮะ